โอ้ไอ้นี่ทำไมหลังโขกขะจังวะ
บางหน้าหนาวผิวไทย
ไอ้พูดไทยได้ด้วย
พวกไทยได้นิดหน่อย
อะไรลูก
อ๋อ เดี๋ยวมึงเป็นมะเร็งปะเนี่ยผมร่วงหมดแล้วเนี่ยฮะ
เซ็กซี่ไหมลูก
คุณพ่อคุณแม่ให้ตัด
อ๋อเขาเป็นพ่อคุณแม่เป็นแมนจู
เออ อะไรวะแมงจูอ่ะ
อ้าวแมนจูไงคือหัวล้านขึ้นหัวไม่เคยดูหนังจีนเหรอ
อ๋อ
มึงไม่เคยดูหนังจีนเหรอ
ไม่เคยเลยอยู่บ้างไม่เคยดูหนังจริงเลย
อันนี้อันนี้นี่คนจีนไหมเนี่ย
อันนี้คนเจียน
คนจีน
คนเจียน
คนจีน
เจียนค่ะ
คนจีน
คนเจียนอ่าหวักดีหวักดี
หน้ามันตูดลิงนะ
มึงก็ทั้งงงเนาะ ไอ้น่าเกลียด เอา
สัมภาษณ์ซิเขามาจากไหนชื่ออะไร
หวักดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า
นี่นี่นี่มาจากประเทศจีนเลยใช่ไหม
อันนี้มาจากประเทศจริง
เมืองเมืองอะไร
เมืองไหหลำ
เมืองไหหลำ
ไหหลำ
ชื่อชื่อชื่ออะไร
ฉังอ่ะฉันชื่อชำฉีหลีเกี่ยวหวด
ใช่ครับ ชำฉีหลีเกี่ยวหวด
หลีเกี่ยวหวด
ชำฉีหลีเกี่ยวหวดอืม
หลีเกี่ยวหวด
ลวดเกี่ยว
แหมไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยว
เอาลวดมาทำไมล่ะ
ไม่เอาเอาโลกมาไม่เกี่ยวกัน
เออแล้วมาทำอะไรวันนี้
เอาได้ข่าวว่ามีเรื่องคู่ไม่ใช่เหรอ
โอ้แล้วเดี๋ยวก่อนมาเรื่องคู่เนี่ย เขามีเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ต่างเมืององค์หญิงต่างเมืองเราเราเป็นเชื้อพระวงศ์เปล่า
อ่ะ โอ้ยบ้านฉันก็มีฐานะ
อ๋อเป็นคนมีฐานะ
บ้านมีฐานะพ่อกับแม่นี่มีอาชีพกันหมดเลย
พ่อทำอะไร
พ่อฉันนี่มีอาชีพถอกเหยง
ทะลึ่ง
ไม่ทะลึ่ง
มีอาชีพอะไรเนี่ย
ถอกเหียไงถอกเหียถอกเหีย
ทอดแห
มีอาชีพถอกเหีย
มีอาชีพพ่อมีอาชีพทอดแห
อ่าเนี่ยจะเล่าให้ฟังนะวันนั้นพ่อฉันก็ออกทอดเหียกลางทะเล
ไปทอดแหกลางทะเล
อ้าวพอถึงทะเลปุ๊บพ่อฉันก็วิ่งเหียลงน้ำไปเลย
เหวี่ยงแหลงน้ำไป
เวียงลงไปเหียเปียกเลย
แหเปียกเลย
เปียก
ไม่อยู่ในน้ำมันต้องเปียก
เออมันก็ต้องเปียกน้ำไงเหียเปียกน้ำไง
เออ แหเปียกน้ำ
เออก็ก็ก็เหวี่ยงเหียไปเลยพอฉันก็ท้องเหียก็ดึง
เออ
ดึงกึกกึกกึกเอ๊ะเหียไม่ครึ่งวะเหียไม่ครึ่งวะดึงกึกกึกกึกเจ้ากรรมเหียติดต่อ
แหติดต่อ
เออเหียติดต่อ
เออ
พอฉันดึงไปดึงมาเหียขาดเลย
แหขาดเลย
ขาดหมดเลยก็
แรงเยอะ
ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยกลับไปบ้าง
อืม กลับไปบ้าน
อ่า ให้แม่เย็กให้
เดี๋ยวแม่แม่ทำว่าทำอะไร
แม่มีอาชีพเย็กจักร
เย็บผ้าเย็บอ๋อเย็บ
อ่าเย็กจักรเย็กผ้าไง
เย็บผ้า
โอ้แม่ช้างนี่เย็กผ้าเก่งมากเลย
เหรอ
ก็ก็พ่อก็แบกเหียกลับไปบ้างให้แม่เย็กให้
พ่อแบกแหกลับไปบ้านให้แม่เย็บให้
เหรียญไม่ค่อยดีเลยเริ่มพันกันแล้ว นั่นหนาวนะ
นวดนวดนวดลิ้นซะหน่อย
เออนั่นหนาวเหรียญมันแข็งไงเดี๋ยวบริหารเหรียญกัน
เออ
เออเขายังชั่วไปไปเย็กกลับไปบ้างให้แม่เย็ก
แบกแหกลับไปบ้าน
อ่าก็ก็ไปนั่งเย็กกับแม่ไง
มึงยิ่งพูดยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆ
ไปนั่งเย็กแหกับแม่
ไปนั่งเย็บแผลกับแม่
อ่ะ เย็กกันไปเย็กกันมาพ่อกับแม่ฉันทะเลาะกัน
แล้วทำไมอ่ะ
ก็พ่อเย็กหยีปิดเลย
แผลปีเลย
ปิดเลย ไอ้ตรงนั้นฉันฉันก็ยังเป็นเด็กนะฉันก็ยังเย็กไม่เก่งก็เลยนั่งดูพ่อกับแม่เขาเย็กกัน
เออ อ๋อ นั่งดูพ่อกับแม่เขาเย็บ เย็บแผล
อ่ะ แต่พูดถึงเรื่องเย็กจักนะเย็กกันเก่งทั้งบ้างเลย
ผมมีพี่น้องเลยเหรอ
อ๋อเนี่ยพี่สาวก็เย็กเปงพี่ชายก็เย็กเปงตอนนี้พี่สาวแตกขาจักไปแล้วอ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
มันเย็กทั้งวันทั้งคืนเลย
ไม่ไม่พักไม่ผ่อน
ไม่พังไม่พอง เออ แต่พี่ชายทั้งนี้เย็กได้โล่เลยนะ
ไม่โดนเลยเหรอ
เออได้โล่เลย
ใครใคร
พี่เบียดพี่เบียดอ่ะ
ไอ้บิ๊กเนี่ยนะ
เออพี่เบียดที่คิ้วเขาหนาๆเหมือนหัวนิปโปตีนน่ะ
แอะอยู่เขาหนางั้นอยู่แล้วเปรียบเทียบซะเสีย
บอก บอกให้โกงไม่ยอมโกง พี่เบียดนั่นแหละอุ้ยตลกเย็กก็ได้นะ
เออ กระโดดเย็บก็ได้
ตีลังกาเย็กก็เป็นตรงนี้นี่ได้ฉายามาใหม่แล้วอ่ะ
เออ ว่า
จอมยุคผู้ยอกเย็ก
ถึงจอมยุทธแล้ว
เนี่ยพี่กูแน่สุดยอดเลย
แล้วแล้วเย็บเป็นไหมเราอะ
โอ้ตีลังกาอย่างพี่ไม่เป็นหรอก
อ๋อ
ทั้งถนัดก้งโค้งอย่างเดียวเลย
โอ้มึงโกงโกงโค้งได้มึงก็ไม่ธรรมดาแล้ว
อืมไทกีอะไทกีเอ๊ะนี่มีลิเกสองรามไปหัดเย็กกับพี่ช้างกงนะ
มีลิเกสอนรามคนหนึ่ง
อ้าวไปหัดเย็กจักอ่ะ
ใครวะ
คุณเขาชื่อคุงอะไรนะคุงคุงคุงหลอกทองอะไรอะ
ฮะ เขามีแต่ดอกดิน
นั่นแหละคุงดอกดินดอกฟ้านั่นแหละ
เออไป
เออไป
เขาไปเย็บกับพี่บิ๊กเหรอ
ไปหัดเย็กกันไง
เดี๋ยวไอ้บิ๊กมึงก็ตายตามพี่สาวมึงหรอก ทำไมอ่ะ ไอ้ดอกดินไป
ไปเถอะไป
อ่ะขึ้นเฝ้าขึ้นเฝ้าขึ้นเฝ้า
เย็นไม่ค่อยดีเลย
สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้ว
มาแล้วพระองค์ท่าน
ประวัติใช้ได้ลูก
โอ้ ดีใจมากเลยดีใจมากเลย เล่นให้ผู้จัดการตื่นได้กูอะดีใจมากเลย
ทำไม เมื่อกี้มึงว่าดอกดินมันยืนถือมีดรอฟันหน้ามึง
ไปดูใกล้ๆลูก
ไม่เป็นไรหรอกพวกกลางวักลีค่ะวักลี
ไปดูใกล้ๆลูก ไกลๆอาจจะไม่ค่อยสวย ใกล้ๆอาจจะสวยก็ได้ลูก
อันนี้ใครเหรอ
มาจากจีนเลยใช่ค่ะ ทำที
เออ
นี่แขนมึงจะหลุดได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เป็นไร
นี่คนเหรอ
คนค่ะ
ทีแรกอยู่ไกลๆนึกว่า
เออกระโปรงไม่ต้อง อาย เปิดกระโปรงน่าเกลียดท้องพะโลง
ฉันเขิงเมื่อกี้
ทีแรกเห็นไกลๆนึกว่าใครมาเชิดสิงโตโชว์
ไม่ใช
หน้าเหมือนสิ่งโตหินเลย
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
เชิญสัมภาษณ์ได้เลยใช่ไหมเป็นคนจีน
คุณเจียนคุณเจียน
อ๋อ
อืม
นี่ห่าว
อืม
นี่ห่าว
ไม่หนีมาแล้วไม่หนีหรอก
เขาสวัสดีมึงนี้เฮา
อ๋อหนีห่าว
เออหวัดดีกับ
ห่าวห่าวห้องห้อง เพราะกูสองมาเอออย่าเถียงกู
อ่า
你叫什么名字？
ฮะ
你叫什么名字？
อะไรเจียวเจียวเจียวอะไรวะ
มึงก็ทะลึ่งจังเลย
ก็เจียวที่เจียวอะไรนะนะ
เขาถามชื่อมึง
ถามว่าอะไรนะ
你叫什么名字？
ทำชิ้นหลิกเกี่ยวห้วย
ถามเขากลับ
เกี่ยวไว้เจ้าบักครับ
ภาษาอะไรอะ
อันที่จริงไหหลำก็พูดกันอย่างนี้ไง
อ๋อ มีหลายตอน
ไอ้เจ้าบ้าเจ้าบ้า
我叫ชัย
มณฑลก็ใหญ่
เรียก
สุริยะ
ไข่สุริยะอืมน่ารักน่ารักดี
มึงนี่ก็ต้องจะเปิดจังเลยเนี่ย
กูเขินอะอยากอยากเลือกคู่
นี่ชอบคนจีนชอบฟังเพลงจีนด้วย
โอ้ชอบ โอ้โห
โอ้ยชอบ
เดี๋ยวร้องเพลงคู่กันสักหน่อย ถ้าหากว่าร้องเพลงนี้ได้เนี่ยเดี๋ยวจะให้เป็นพระมเหสีเลย
จัดไปเลยจัดไปเลยร้องเลยครึ่งเลย
มีเปอร์เซ็นต์ได้แล้ว
อืม
เตรียมร้องนะ
เดี๋ยวร้องต่อเขา
อ่าครึ่งเลย
我听见你的声音，我从特别的感觉，让我是困僵，不敢再忘记。我记得有一个人，永远在我心中，
มันนึกเนื้อ
那个这能够这样的
เอาตอนไหนวะร้องเพลง
声音。
หากน้ำตาของฉันเป็นเพชร
มึงบ้าปะเนี่ยร้องเพลง
กูโปรโมทเพลงเขา
ร้องเพลงดีซะด้วย
อะทำไมไม่ร้องภาษาจีน
เอาถ้าร้องเปลี่ยนได้จะร้องเพลงไทยเหรอ ร้องเปลี่ยนไม่ได้ ร้องร้องเพลงแต่เพลงไทยไงถนัดเพลงไทย
เขาเกิดที่เมืองไทย
อ่า อยากอยากฟังเพลงไทยไหม
อ่า
ลองไล่ลองไล่ เพื่อนฝนตกน้องก็หวัดให้เพียกคุยฝนกระตวดลงไปไปพี่ยืนคุยอยู่หลังบ้าน
ยืนคุยอยู่หลัง ยืนคอย
คอยคอย
พี่ยืนตัดฟงคุยสักกลับบ้าน
เฮ้ย
ทำไมล่ะลูก
จะรีบกลับไปไหนล่ะ
ทำถาดตกเฉยๆ
ไม่เอาอะไรไม่ลองอะไร
เพลงไทยนี่แปลกๆนะ
ความสามารถมีแค่นี้เหรอครับ
ขอขอเป็นโชว์อย่างอื่นได้ไหม
กางเต็นท์โชว์กางเต็นท์กางเต็นท์
นอนนี่เหรอ
อะ
นอนนี่เหรอ
ไม่นองกางเต็นท์ไง
นอนที่นี่ไง
กางเต็นท์ไงแบบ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 กางเต็นท์เออ
การเต้น
อ๋อ
เอ่อ
เต้น
พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องพวกมึงเนี่ย
อะไรวะ
หวานจริงเก่งจริงเก่ง
music ให้เขาหน่อย
ถ้าชอบบอกแม่นะลูก
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเออ
ไปดูดแล้ว
โอ้โหแม่คุณนี่มันโง่
ถ้าคนล้มเป็นจะไม่เจ็บ ไอ้นี่ล้มเป็น ล้มไม่เป็น แสดงว่าเจ็บ
โอ้โห
ไปแล้ว
เซ็กซี่ม แม่ชอบลูก
ไป
ขอบขอบขอบ
ขอบคุณ
ขอบผ่านนะ
ไปไปเปลี่ยนคนเลย
ไม่ชอบใช่ไหม
ไปโบกปูนปิดตายไปเลยคนเนี้ย
ชอบเลยลูก
หัวแตกเลย
โอ้แต่งหนักๆเลย
เป็นคนจีนจริงๆหรือเปล่า?